สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ก็ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะคะ ช่องเลขลาภลอยพารวยนะคะทำคลิปวิดีโอเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใด ๆนะคะ ตัวเลขที่ได้มามาจากการวิเคราะห์ตัวเลขย้อนหลังนะคะ ขอให้ทุกท่านผู้ที่กดติดตามช่องโชคดีกันนะคะ โปรดกดติดตามช่องไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ชอบก็กดไลค์คลิปให้กับแอดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะมาให้แนวทางนะคะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหวยรัฐบาลไทยนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมงวดใหม่กันนั้น ก็มาสรุป งวดเก่ากันก่อนนะคะ สำหรับงวดเก่าที่ผ่านไปนั้นนะคะ เลข 6 ตัวที่ออกนะคะ 7 6 3 8 9 5 7 6 3 8 9 5 นะคะ โอ้โห เลข 95 ไม่ถึงนะคะ ไปไม่ถึงฝันนะคะ ได้ 94 มานะคะ แล้วก็ได้ 98 มานะคะ 96 นะคะ เสียดายมาก ๆ เลยค่ะ นะ อ่ะ อันที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ นี่ที่ไม่น่าเชื่อถือก็มานะคะ อย่างเช่น 2 ตัวบนไม่มี 9 นะคะ ก็มา 95 นั่นเองนะ นี่หลุดนะคะ แต้ม 2 ตัวบนไม่มี 1 กับ 9 นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มี 1 กับ 9 นะ ส่วนเลขแต้มนั้น แต้มมันหลุดนะคะ แต้มมันหลุดนะคะ เสียใจด้วยเนาะ ท่านผู้ชม แต้มมันหลุดนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเด่นนะคะ เด่นคือ 9 กับ 5 นะคะ 9 กับ 5 ในนี้มีไหมมีนะคะ มี 5 แล้วก็ 9 ด้วยนะคะ สรุปแล้วเด่น มาอยู่นะคะ ส่วนแต้มไม่มีก็มา ก็ได้อยู่นะคะเนาะ1กับ 9 ไม่มีนะคะ เนาะอันนี้สรุปไปแล้วนะคะสำหรับ 2 ตัวบนนะ มาดู 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวล่างกันเลขที่ออกเขาออกอะไรนะ 52 หรือเปล่า52 นะคะ 52 นะคะ เด่นบนนะคะ 9013 นะคะ เลข 5 ตัวนี้ใช้เป็นงวดแรกนะคะ 90123 งวดที่ 2 เราก็จะใช้ สูตรนี้เหมือนเดิมนะคะเนาะ52 ได้เลข 2 นะคะ เด่นที่2เนาะเด่นมานะคะ แต้ม 7 นะคะมานะคะ แต้มถูกนะคะในนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 8 ตัวอีก 2 ตัวครบ 10 นะ <laughs> โอเคเนาะแต่แอดก็ตัดมาให้เหลือแค่ไม่กี่ตัวนะคะ ก็ ใครที่ได้นะคะ ในงวดนี้ได้5นะคะ ได้2นะคะ หลัก10หลักหน่วยมาครบ5 2นะคะ ในนี้มีหรือเปล่าอ่ะมีนะคะ สุดท้ายก็เป็นตัวรองนั่นเองนะคะ5 2เนาะใครได้โชคดีกันบ้างเอ่ยนะคะ ใครได้นี่ก็ ยินดีด้วยนะคะสำหรับ2ตัวล่างนะคะ2ตัวบนไม่ผ่าน2ตัวล่างผ่านซะงั้นนะคะงวดนี้นะคะก็ยินดีกับ FC นะคะที่ทำเอานำแนวทางนะคะไปตัดกับเลขที่ท่านชอบนะคะ นะก็จะได้ตัวเลขนะคะ รอบแล้วนะคะเขาบอกว่า เด่น2นะคะรูด2ล่างนะคะงวดนี้นะคะเห็นเขาบอกว่าดัง3มากเลยนะคะ รูด3ล่างนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เนาะ นะงวดนี้ล่าง รูด3เขาบอกนะเขาบอกว่ามันดังมากๆโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูงวดใหม่กันต่อไปเลย อ๋อสรุป อันนี้ สรุป3ตัว3ตัวบน นี่นะ3ตัวบน งวดที่แล้ว8เนาะ9แล้วก็5นะคะ งวดที่แล้ว8 9 5นะคะ ในหลักร้อยนะคะเราหลุดนะคะหลัก10เราได้9นะคะเราได้9นะ หลัก10เราได้9ส่วนหลักหน่วยเราได้5นะคะ นะได้9กับ5ก็ได้อยู่เนาะ ส่วนแต้มรวมนะคะ แอดติ๊กไว้ที่672มา8 9 5 8เป็น7นะคะ7บวก5เป็น2อ่ะ นะ แต้ม3ตัวได้อยู่นะงวดที่ผ่านมา เข้าแต้ม2โอเคนะ ไปงวดต่อไปกันเลย งวดต่อไปนะคะเด่น2ตัวบน งวดนี้โอ้ยตัวใหญ่ใหญ่ <laughs> เด่น2ตัวบนงวดนี้นะ เด่นบนที่7 8 9 0 2 4นะคะ ส่วนแต้มได้4 5 6 7 8 0 1 2นะคะมีทั้งหมด กี่ตัว8ตัวอีก2ตัวครบ10 <laughs> นะ โอเคต่อไปนะคะไม่มีแต้ม2กับ6นะคะไม่มีแต้ม2กับ6อันนี้แล้วแต่นะใครอยากตัดแต้ม6กับ2ออกไปก็แล้วแต่จะพิจารณามันก็จะเหลือไม่กี่ตัวนะคะ ก็จะเหลือแค่6ตัวเนาะ แล้วก็ สองตัวบนไม่มี3งวดนี้นะคะไม่มี3อ่ะมาดูเด่นบนกันก่อนนะเด่นบนงวดนี้แอดให้ตัวนี้เลยค่ะ อาจจะมีน้อยชุดนะคะถ้าใครคิดว่ามันน้อยน้อยชุดไปแล้วมันความเสี่ยงสูงก็ งวดนี้ก็ผ่านไปก่อนนะ2 มกราคม 69 <laughs> แอดยังเขียน68อยู่เลยทุกคน68 69นะคะ2 มกราคม 69แล้วนะคะ69ขอโทษด้วย2 มกราคม 69นะคะ ใครที่ อยากได้เลขเด่นเลขดังนะคะก็ติดตามอาจารย์ ที่เขาให้หวยแม่นๆได้นะคะก็สามารถนำมาตัด กับของแอดได้นะคะว่ามันเอ๊ะเหมือนกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ละงวดก็เป็นไปตามสูตรเนาะสูตรมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วแหละมันไม่ได้เข้าทุกงวดเลยนะคะ เดี๋ยวบางทีมันก็เข้าบนบ้างเดี๋ยวมันก็ทีมันก็ไปเข้าล่างบ้าง แต่แอดก็พยายามแยกหลักสิบหลักหน่วยให้เป็นรูปธรรมที่สุดนะ โอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเด่นตัวนี้เลยค่ะแอดจับมาให้แล้ว มันจะเอียงไปไหน เด่นตัวนี้เลยนะคะ68งวดนี้นะคะ68 62 64 68 62 64นะคะ74 94 24งวดนี้แถม54ไปอีกตัวนะคะใครชอบบ้าง นะคะ น้อยชุดมากเลยงวดนี้แอดให้น้อยน้อยชุดจริงๆ6-7ตัวเอง นะ6-7ตัวเอง แล้วก็รองให้รองนะคะ รองมีทั้งหมด12ตัวเอง รองมี12ตัวรองมี อะไรบ้าง69 96อ่ะกลับให้เรียบร้อย84 38นะคะ39 78นะ72 98นะคะ92 28 56นะคะแล้วก็52ใครชอบบ้างมีแค่นี้ อ่ะก็ เดี๋ยวแอดจะมาเน้นย้ำให้นะคะ รอผลกัน รอผลนะ ไปพร้อมๆกันนะคะวันที่ 2 มกราคม 69 นะคะ อ่ะเราลองมาดูตัวเน้น ตัวย้ำกันนะคะเด่นนะคะ เน้นย้ำกันที่ ติดดาวให้นะคะ3ดวง ใครชอบ68นะคะ ใครชอบ94ใครชอบเลขอื่นก็สามารถตามเลขอื่นได้นะคะแต่ให้แค่นี้พอ2ตัวเด่น ส่วนร่องนะคะมี78ให้ดาวเด่น2ดวงนะคะ28ให้ดาวเด่น2ดวงนะคะแล้วก็92 92นี่ ให้ดาวเด่น2ดวง ตามนี้เลยนะคะใครชอบบ้างคะใครคิดว่า52จะมาออกอีกรอบไหม2ตัวบน <laughs> คงไม่มีหรอมั้งนะ <laughs> ก็แล้วแต่เนาะ คือหมายถึงว่ามันออกข้างล่างเนาะออกข้างล่างงวดที่แล้วมันอาจจะโดดมาบนก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้นะ โอเครอผลนะคะ2 มกรา ไปพร้อมๆกันมาดู2ตัวล่างหวยรัฐบาลไทย2ตัวล่างงวดที่แล้วเข้า52นะงวดนี้เด่นอะไรไปดู งวดนี้เด่น5 6 7 8 9 2นะคะเด่น5 6 7 8 9 2นะ แต้มนะคะ3 4 5 6 9 0 3 4 5 6 9 0นะคะ แต้มที่ชนมี4 5 6 9 0นะคะ ส่วนหลัก10นะคะได้4 5 6 7 0 1 2 3นะคะ ตามนี้หลักหน่วยได้3 4 5 6 7 9 0นะตามนี้เลย อ่ะเราลองมาดูนะคะเด่นที่แอดจะให้งวดนี้ เด่นงวดนี้ที่แอดจะให้อะไรอยู่ในนี้อะไร เด่นที่แอดจะให้งวดนี้ก็จะมี49 59 50 63 69 60 37 36 นะคะ ส่วนรอง น้อยโหลดโฟกัส ส่วนรอง รองนั้น 45 นะคะ 46 55 67 76 นะคะ กลับให้แล้วนะ 54 64 77 05 06 15 79 24 27 73 15 ตัว 15 คู่ เด่นมี 8 นะคะ รอผล 2 มกราคม 69 มาเน้นย้ำกันนะคะ เน้นย้ำกัน ใครที่แบบตาไม่ดีอยากเห็นชัดๆ <laughs> นะ โอเค มาเน้นย้ำกันที่ 63 36 37 ใครชอบเลข 3 ล่าง แอดก็ชอบนะ 36 ก็ได้ 37 ก็ดีนะคะ เลขสวยอยู่ แล้วก็รองนะคะอ๋อปีใหม่ศักราชใหม่นะคะ พุทธศักราชใหม่ 69 ให้ 1 ดวงนะคะ 06 นะคะ รองให้ดาว 1 ดวง 15 ดาว 1 ดวงค่ะ 79 24 37 73 ดาว 1 ดวงค่ะ ตามนี้ 2 ตัวบนไม่ใช่ 2 ตัวล่างขอโทษพูดผิดนะ 2 ตัวล่างหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 69 นี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ขอให้มานะ ขอให้โดนนะคะ ออก 69 ก็ได้นะ ออก 37 ก็ได้ 36 ก็ได้นะคะ <laughs> รอบนี้แอดชอบเลข 3 นะขอให้มาค่ะ ขอให้โดนกันนะเฮงๆปังๆกัน สองตัวบน ใครที่ยังไม่ได้แคปสองตัวบน อันนี้สองตัวบนนะ ให้แคปไปก่อน โอเค มาดู มกรา2มกรา2มกราสามตัว ใครชอบไปจับสามตัวตรงๆเอาเองนะคะ แต้มนะคะ แต้มที่ชนก็คือ4 5 6 7ยาวเลย มี5ตัว4 5 6 7ชนกันหลายๆสูตรได้ประมาณนี้นะ เพราะว่าแต้ม3ตัวงวดที่แล้วมันเข้านะคะ แล้วก็หลักร้อยตามนี้นะคะ หลักร้อยชนกันที่4สูตรคือ9013นะคะ มาไม่มาแอดไม่รู้งวดแล้วมันหลุดนะจ๊ะ ส่วนหลัก10นะคะ ก็แล้วแต่นะคะ หลัก10นี่ จะให้6 7 8เนาะ6 7 8อะไรดี6 7 8 9 2อ่ะ ส่วนหลักหน่วยได้8 2กับ4นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ก็รอผลนะ รอผลกันไปนะคะ2มกรานะคะ6 8อีกแล้วข้างบน6 9ทุกคน จะออก68ก็นี่ <laughs> เป็น69นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงปังๆกันนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ2มกราปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะร่ำรวยมีเงินมีทองใช้นะคะ ใครที่มีหนี้เป็นสินก็ให้หมดหนี้หมดสินเร็วๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชายแดนด้วยนะคะ ตอนนี้ยึดพื้นที่ได้เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ยุติการยิง ไปแล้วนะคะเนาะเที่ยงคืนนะคะ ก็ขอให้สงบสงบเร็วๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ทหารผ่านนะคะ แล้วก็ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่3หน่วยทัพนะคะ3เหล่าทัพนะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ นะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ฝากคำเตือนไว้หลัง คลิปนะคะนะ เป็นคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนเล่นการพนัน นะคะ ขอให้ทุกท่านผู้ที่กดติดตามโชคดีกัน หลังปีใหม่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ